สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ข้าพเจ้าจะมารีวิวขนมญี่ปุ่นค่ะ ว่าตัวไหนโอเค ตัวไหนไม่โอเค หรือว่ารสชาติ อืม นะคะ โอเคค่ะ วันนี้จะหลายตัวหน่อยนะคะ เอ่อ ขนมเนี่ยนะคะ บางตัวเนี่ยข้าพเจ้าทานไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะแกะถุงไม่เรียบร้อยหน่อยนะคะ เพื่อนๆ อ่ะ ตัวแรกที่จะแนะนำนะคะ อืม ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆ เห็นปะเอ่ย นี่นะคะ ชื่อ อืม เออคะ ต้องไกลนิดนึงมั้งคะ อ่า เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ ชื่อคุโรจูอะค่ะ เป็นขนมพวกแป้งทอดเนี่ยค่ะ เขาจะใช้น้ำมัน เอ่อ พวกน้ำมันนำข้าวอะค่ะ มาทอด เอ่อ แล้วก็เคลือบด้วย เอ่อ อะไรนะคะ ไอ้น้ำตาล น้ำตาล น้ำตาล น้ำตาลทรายแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บ้านเราอะค่ะ ประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยนะคะ ขนมก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนก้อน <laughs> เหมือนก้อน เอ่อ ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคนชอบหวานๆนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ จะแข็งๆหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าคนไม่ชอบขนมแข็งๆอะค่ะ เนี่ยนะคะ มันรสชาติจะ เอ้ยอืม นี่ค่ะ มันก็จะแข็งๆนะคะ เหมือนกินแป้งผสมน้ำตาล ขนม เอ่อ แข็งๆอะค่ะ แต่นะคะ คนเป็นมังสวิรัติทานได้นะคะ นะคะ ทำค่ะ ที่เขาบอกนี่ เอ่อ ข้าวเนี่ยไม่ได้ทำมาจากข้าวนะคะ เป็นพวกแป้ง แต่ว่าใช้น้ำมันรำข้าวเฉยๆค่ะ ทอด ส่วนมากพวกขนมญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ หรือว่าอาหารญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่ค่อยบอกส่วนผสมแบบบ้านเรานะคะ เพราะว่าพวกนี้เขาจะแบบ เอ่อ อืม เป็นอะไรล่ะ เขาไม่ค่อยบอกอะไรที่แบบดีเทลอะไรมากมายที่เป็นความลับหรือส่วนประกอบของบ้านเขานะคะ แต่เขาจะไม่เหมือนบ้านเราอะค่ะ จะบอกหมดเลย มีอะไรก็บอกหมดนะคะ อ่า นี่นะคะ ขนม ส่วนมากที่เขาจะบอกนะคะ เขาก็จะบอกเป็นเนี่ยค่ะ ว่า เอ่อ กี่แคลอรี่ซะมากกว่านะคะ อย่างตัวนี้นะคะ เอ่อ ตัวนี้ นั่นแคล อ๋อ สี่ร้อยแปดสิบสาม แคลค่ะ ค่ะ ก็น้ำหนัก เอ่อ พอดูนะคะเนี่ยค่ะ เอ่อ ค่ะ สี่ร้อยแปดสิบสาม แคลอรี่ค่ะ ค่ะ ราคาไม่แพงค่ะ ตัวนี้ประมาณ เอ่อ ร้อยเยนนะคะ น่าจะร้อยเยนนะคะ ค่ะ เนี่ยนะคะ ตัวนี้ ตัวต่อไปนะคะ
อืม
ตัวต่อไปนะคะ เอ่อ ก็คือตัว โอซึมัม โอซึมามิ นะคะ โอซึมามิของญี่ปุ่นเนี่ยหมายถึงพวกเขากินเป็นพวกกับแกล้มพวกเบียร์ค่ะ ตัวนี้นะคะ มันก็ไม่ได้มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ โอซูมามิเนี่ยก็จะมี เอ่อ หลายๆอย่างเช่นเป็นพวกชีส เอ่ อปลากรอบปลาหมึกหรือเอ่อหอย เขาเรียกหอยเชลล์แห้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นปลาหมึกแห้งอะค่ะ ก็ประมาณร้อยเยนนะคะ ค่ะ ปลาหมึกแห้งบ้านเขานะคะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะก็ร้อยเยนประมาณร้อยเยนเหมือนกันนะคะ ให้ดู แต่ของเขาที่ของญี่ปุ่นชอบดีหน่อยก็คือเวลาแพ็กเกจจิ้งของเขาอะไรทุกอย่างแกะทานสะดวกในถุงก็จะมีประมาณเท่านี้ค่ะ เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณกี่ชิ้นเอ่ยเนี่ยค่ะที่เห็นเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็เหนียวแต่ว่าของก็นะคะ เขาก็อาจจะมาเป็นแพ็คเนี่ยค่ะก็จะเหนียวกินเคี้ยวเล่น ตัวนี้ถือว่าโดยส่วนตัวข้าพเจ้าชอบตัวนี้นะคะ นะคะ ตัวนี้ก็อยู่ที่สามสิบหกแคลอรี่นะคะ เนี่ยค่ะ โอโซมาเมะ ปลาหมึกแห้งนะคะ ตัวต่อไป ตัวนี้ข้าพเจ้าทานเรียบร้อยแล้ว <laughs> ต้องขอโทษทีนะคะ ตัวนี้นะคะของยี่ห้อโคยเคยะนะคะอันนี้เออเขาจะเห็นข้างหน้าใช่ไหมคะเป็นรูปซีฟู้ด นี่เป็นซีฟู้ดเป็นอะไรหมดเลยรสชาติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นรูปปลาหมึก กุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะก็เป็นแป้งทอดเหมือนกันนะคะ สำหรับข้าพเจ้านะคะของเอ่ออันนี้ใช่ไหมคะที่ทานแล้วก็ถือว่า พอๆกันค่ะก็อืม ธรรมดานะคะ เนี่ยนะคะอันนี้ถือว่าธรรมดา นะคะตัวนี้ก็อยู่ที่ สี่ร้อยสิบหกแคลอรี่ค่ะว้าว เยอะเหมือนกัน <laughs> นะคะ นะคะตัวถัดไปค่ะอ่า ตัวนี้นะคะช่วงนี้เป็นหน้าสตรอเบอรี่ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ลอตเต้โคล่าโน あの何ですかねまこれはคงจังこれは何ですかโคล่าโน
コアラのマーチ。
มาจิอ๋อเมืองของหมีโคล่า นะคะตัวนี้ข้าพเจ้าทานแล้ว ตัวนี้ข้าพเจ้าคิดว่าเด็กๆเขาน่าจะชอบนะคะเพราะว่าข้างในเนี่ย นี่ค่ะโคล่าโนมาจิ อืมจริงๆเขาจะมีหลายรสชาตินะคะมีวานิลาเคยเห็นของนั่นด้วยชานมแต่ดีหน่อยไม่มีใส่ไข่มุกนะคะ <laughs> มีชานมโกโก้ เอ่ออะไรวานิลาที่เห็นประมาณอย่างเงี้ยค่ะช็อกโกแลตอ่ะช็อกโกแลตใช่แล้วก็เนี่ยค่ะสตรอเบอรี่ข้างในเขาก็เนี่ยค่ะมีหมีโคล่า เนี่ยค่ะตามตัวนี้จะน่ารักอะค่ะ อาศัยน่ารัก ทานแล้วน่ารักมีหลายๆ มีหลายๆเอ่อเขาเรียกนะคะ รูปมีหลายๆทรง เหมาะน่าจะเหมาะสำหรับเด็กๆนะคะ อืม เด็กๆน่าจะชอบ นี่นะคะ ข้างในก็จะเป็นเหมือนกับใส่ เอ่อ มีรสชาติของสตรอเบอรี่ นี่ เนี่ยค่ะ ข้างในของเขาก็จะมีหลายรูป หลายทรง ของหมีโคอาล่าในแบบต่างๆ นะคะ เนี่ยค่ะ น่ารักไปหมด อ่า เดี๋ยวให้ดูข้างใน ขอโทษนะเจ้าน้องหมีโคอาล่า เนี่ยค่ะ ข้างในก็เคลือบ นะคะ เป็นสตรอเบอรี่นะคะ อ่า ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ อ่า ลืมบอกไปอยู่ที่กี่แคลอรี่นะคะเนี่ย แต่เด็กๆคงไม่เป็นไรนะคะ ไม่อ้วน ถ้าเด็กๆชอบกินสักนิดนึง ตัวนี้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด แคลอรี่นะคะ นะคะ โดยส่วนตัวข้าพเจ้านี่ อืม ก็ธรรมดานะคะ แต่คุงจังเขาชอบ คุงจังเขาชอบพวก อย่างเงี้ยค่ะ น่ารักน่ารัก <laughs> อ่า ตัวนี้อันหนึ่ง เป็นชิป เป็น potato chip อันนี้ของแบรนด์เนม วาย บี ซี ตัวนี้ต้องขอโทษที พอดีแกะกินไปหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นกล่องเล็กๆนะคะ ไม่ ไม่ ไม่แพง ไม่น่าจะถึงร้อยเยนนะคะ หรือเต็มที่ประมาณร้อยเยน ถ้าจำไม่ผิดนะคะ อันนี้เป็นมีรูปฮอกไกโดนะคะ ตัวนี้กี่แคลเนี่ย ตัวนี้ประมาณ สองร้อยหกสิบสาม แคลอรี่อะค่ะ ค่ะ ตัวนี้นะคะ โดยส่วนตัวข้าพเจ้า อืม ธรรมดา <laughs> ต้องขอโทษนะคะ อืม อืม อ่า ตัวต่อไปค่ะ ตัวนี้ค่ะ อันนี้เป็น product ของท็อปนะคะ product ของท็อป แต่ข้างในเขาก็ เพราะญี่ปุ่นเขามีเป็นพวก เอ่อ ทำพวกบ๊วย พวกพลัมเนี่ย หน้าเขาจะเยอะใช่ไหมคะ แล้วจากนั้นพอ เอ่อ ที่เขาก็มาแปรรูปอะค่ะ เป็นลักษณะอย่างเงี้ยนะคะ อ่าฮะ ค่ะ ดังนั้นข้าพเจ้าก็เลย ถ้าจะซื้อของพวกยี่ห้อเนี่ย ไปซื้อของท็อปจะประหยัดกว่า เพราะข้างในเขาก็เป็นพลัมเหมือนกันนะคะ ตัวนี้น่าจะประมาณถุงนี้ค่ะ ที่ซื้อมาน่าประมาณ ห้าร้อย กว่าเยนอะนะคะ ไม่รวมภาษีค่ะ เอ่อ ก็ถุงนี้ประมาณ สองร้อยยี่สิบ กรัมนะคะ ถุงนี้ สองร้อยยี่สิบ กรัม เอ่อถ้าสำหรับต้องบอกได้เลยว่าเออบ๊วยเนี่ยค่ะ อันนี้ไม่ใช่บ๊วยพลัมเอ่อพลัมอะไรอะพวกลูกเนี่ยค่ะ ก็แห้งพลัมแห้งนะคะ ก็ถ้าคนชอบเค็มนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ สำหรับตัวข้าพเจ้าเนี่ยนะคะ อืม อืม <laughs> นะคะ ยัง ยังไม่ใช่ที่ ถูกใจ นะคะ แต่ตัวนี้นี่ โอ้ แคลอรี่ต่ำค่ะ สี่สิบเอ็ด แคลอรี่เท่านั้นเองค่ะ อือหือ เนี่ยค่ะ product เขาเนี่ยค่ะ จะมีถุงประมาณนี้นะคะ แต่เขาก็ดีหน่อยค่ะ เขาแบ่งเป็นเอ่อถุงแยกเล็กๆๆอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ของญี่ปุ่นที่ชอบเนี่ยค่ะ product เขา เพราะมันจะเก็บรสชาติไว้ดีนะคะ แล้วก็ใส่ซองกันชื้นนะคะ นะคะจะเก็บรสชาติให้ดี อ่า มาดูอีกตัวหนึ่งตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ข้าพเจ้าชอบ นี่ค่ะ อันนี้ชอบ เปรี้ยวๆเหมือนกินบ๊วย ถ้าเราคิดถึงบ๊วยเนี่ย เนี่ย อันนี้ก็เป็นของท็อปเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ก็ประมาณห้าร้อยกว่าเยนนะคะ เป็นบ๊วย เอ่อ นะคะ แต่เขามาทำเป็นแห้ง ถ้าตัวนี้ค่ะ เป็นอันนี้ตัวนี้นะคะ ร้อยกรัมค่ะ ตัวนี้นะคะ บ๊วยแห้ง ตัวนี้รสชาติเปรี้ยวๆค่ะ เปรี้ยวเลยค่ะ ทำให้โอเค นี่ค่ะ อันนี้ชอบตัวนี้ บ๊วยแห้ง ของท็อปค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าตัวนี้ถือว่าโอเค ถ้าเพื่อนๆ คนไหนที่ชอบทานเปรี้ยว ถือว่าตัวนี้ นะคะ อืม ตัวนี้นะคะ อยู่ที่ โอ้ ร้อยเจ็ดสิบสาม แคลอรี่ค่ะ อือหือ แสดงว่าเขาน่าจะใส่เชื่อมน้ำตาลไปนะ สงสัย คิดว่า อือหือ ค่ะ ก็ทำไงได้นะคะ ชอบทานขนมนี้นะคะ ก็ข้าพเจ้าก็เลย เอ่อ จะมารีวิวให้เพื่อนๆว่าตัวไหนรสชาติเป็นยังไงประมาณไหน คราวนี้ว่าก็ต้องแล้วแต่ว่าคนไหนชอบรสชาติ คนไหนชอบ แบบไหนนะคะ ก็จะมาบอก มาแชร์ประสบการณ์แชร์ขนม แล้วก็แชร์